ถ้าคุณผู้ชมชาว 1618 เป็นคนที่ชื่นชอบจักรยานเสือภูเขานะครับ แล้วก็อยากจะปั่นจักรยานให้ไปได้ทุกที่นะครับ วันนี้แนะนำเลยนะฮะจักรยานเสือภูเขาจากทอนั่นเองนะครับเพราะว่าเขามีโช้คนะครับที่รองรับแรงกระแทกเป็นอย่างดีไปได้ทุกที่จริงๆ
ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะที่สำคัญค่ะ ชุดเกียร์จากชิมาโน่นะคะ ปรับได้ถึง 21 speed น่าจะถูกใจชาวคนที่รักการปั่นเป็นพิเศษ เพราะว่าแม้เกียร์เยอะขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย จักรยาน Thor ของเราไปได้ทุกที่เลยล่ะค่ะ
ถือว่าเป็นจักรยานที่สมบุกสมบันมากๆนะครับรวมไปถึงความแข็งแรงของตัวเฟรมเหล็กนะฮะซึ่งยิ่งทำให้ทนทานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะปั่นในทางขรุขระหรือจะปั่นในทางเรียบนะครับไปได้ทุกที่จริงๆ
แล้ววันนี้ค่ะมาปั่นจักรยาน Thor ของเรานะคะ ไปไหนไปกันพร้อมลุยทุกที่ที่สำคัญเลยนะคะ คุณภาพสูงแต่ว่าราคาเกินคุ้มมากๆ
จับตาดูให้ดีนะฮะสำหรับ 1618 นำเสนอเลยนะครับสำหรับเสือภูเขาจากทอนะฮะชุดเกียร์จากชิมาโน่ 21 speed ด้วยกันนะครับปรับได้ง่ายไวไม่ติดขัดเลยนะครับแล้วก็เฟรมเหล็กนะฮะแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมเรารับประกันด้วยอีก 1 ปีครับ
โอ้โห แล้ววันนี้นะคะเรามีให้เลือกถึง 3 สีเลยค่ะสำหรับหนุ่มๆที่ชอบความเท่นะ จัดไปเลยสีดำแดง หรือว่าสีที่ทิพย์ชอบมากก็คือสีเหลืองคุณผู้ชมค่ะสดใสขนาดนี้ซื้อฝากคุณลูกปั่นกันเป็นครอบครัวก็ได้ ส่วนคุณแม่สวยๆอย่างเราค่ะ คุณผู้ชมคะสีขาวฟ้าอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันมีให้เลือก 3 สีขนาดนี้เลยคุณผู้ชมคะคุ้มมากๆจริง ๆนะคะ
แต่ละสีมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับราคาก็ดีมากๆเลยคุ้มสุดๆนะฮะสำหรับจักรยานเสือภูเขาจากทอนะครับแล้ววันนี้เรามาพร้อมกับของแถมนะฮะเป็นอุปกรณ์ support ในการขับขี่นะครับรวมมูลค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะ 2,240 บาท ชุดนี้เราจัดให้คุณผู้ชมแบบฟรีๆเลยนะครับปกตินะฮะราคา 9,900 บาทนะครับวันนี้พิเศษเฉพาะ 1618 เท่านั้นในช่วงของรายการเรานะครับ100 คันเท่านั้นเลยนะฮะในราคานี้ฟังดีๆ 3,990 บาทคุ้มจริงๆตอนนี้อย่ารอเลยฮะโทรหาเราที่ 1618 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโชโฮทิปค่ะ
และโชโโสครับ
ในช่องช็อปที่ใช่รู้ใจค่ะช็อปโทร 1618
1618 เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าคุณกำลังมองหาจักรยานเสือภูเขาดีๆสักคันหนึ่งไม่อยากจะให้พลาดเลยเพราะว่าเราสองคนและ 1618 มาพร้อมกับเสือภูเขาจากทอนั่นเองครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะหาจักรยานเสือภูเขาดีๆสักคันแต่ของดีและของถูกจะมีในโลกเหรอมีสิคะที่ 1618 วันนี้เราจัดมาให้ความแข็งแรงทนทานโครงสร้างไม่เป็นสนิมโช้ครองรับการกระแทกอย่างดีที่สำคัญชุดเกียร์คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะพี่โส
เป็นชุดเกียร์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมครับในวงการเขารู้จักกันดีกับชิมาโน่นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้มาถึง 21 speed ด้วยกันชุดเกียร์นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจะเจอนะฮะในจักรยานเสือภูเขาราคาแพงๆเท่านั้นแต่วันนี้ 1618 จัดให้ ติดให้พร้อมเลยนะครับกับทอนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ฟรีนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ฟรีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณภาพครบขนาดนี้แต่เรื่องของสีเนี่ยสิคะมี3สีให้เลือกเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสดใสแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นสีขาวฟ้าหรือว่าขาวน้ำเงินใครที่ชอบความสวยแบบคลีนอันเนี้ยน่าจะถูกใจและอีกหนึ่งสีคุณผู้ชายชอบมากแน่นอนสีดำแดงคุณผู้ชมอันนี้คือแค่เห็นเฉยๆอะคุณผู้ชมคะตอนนี้ขายไปหลายคันแล้วสีดำแดงแค่ไม่กี่นาทีแต่สำหรับส่วนตัวนะพี่โสทิปชอบสีเหลืองมาก
ครับ ยังไงน้องทิพย์ชอบคันไหน คือมันดูสดใสอะครับแล้วก็มันเหมาะกับเด็กๆด้วยคุณผู้ชมครับสำหรับสีเหลืองมันดูสดใสและขับไปไหนเนี่ยมันดูโดดเด่นมากนะ
ถูกต้องไปไหนใครก็เห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะมีให้เลือก3สี3สไตล์แบบนี้อย่ารอช้าค่ะเพราะว่า 3,990 บาทขับได้ทุกที่ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยหรือว่าสายแม่บ้านอย่างทิปเองนะคะเดี๋ยวนี้แม่ๆเขาไม่ใช้จักรยานแบบตะกร้าไปแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วขับจักรยานเสือภูเขาเลยคุณผู้ชมหรือว่าใครเป็นสายลุยอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะไม่ว่าคุณจะขึ้นเหนือลงห้วยเรามีในเรื่องของชุดเกียร์นะคะปรับได้หลาย speed แล้วก็โช้ครองรับแรงกระแทกด้วย
ทีมงานเรากระซิบมานะครับว่าดำแดงออกไปแล้ว2คันนะครับตอนนี้นะฮะแล้วที่สำคัญอีก1คันอยู่ที่บ้านผมแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับ100คันต่อรายการนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับจักรยานเสือภูเขาจากทอนะครับไปได้ทุกที่จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระนะครับหรือว่าทางเรียบนะฮะเรียกได้ว่าเหมาะกับทุกการใช้งานแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ปั่นกันแล้วนะฮะจักรยานแม่บ้านเขาปั่นจักรยานแบบนี้กันนะครับและใครที่ชอบเสือภูเขานะคุณผู้ชมนะฮะห้ามพลาดเลย
ใช่แล้ว ค่ะ
3,990 บาทคุ้มจริงๆ
ถูกมาก
แล้วต้องบอกเลยชุดแต่งเนี่ยนะฮะจัดเต็มมากๆเลยให้ดูตรงนี้นี่คุณผู้ชมครับ
ยังไงบ้างคะ
ชุดเกียร์ของเราเนี่ยนะฮะจากชิมาโน่นะฮะซึ่งในวงการสิ่งนักปั่นเนี่ยเขาจะทราบกันดีว่าชิมาโน่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากนะครับมาถึง7 speed นะฮะ3โหมดรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ21 speed คุณผู้ชม
โอ้โหจัดเต็มจริงๆ
นี่จานหลังนะฮะมีถึง7ระดับด้วยกันจานหน้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับคุณผู้ชมครับ3ระดับนะฮะรวมทั้งหมด21 speed นะครับและวิธีการปรับก็ง่ายมากๆเลยไม่เหมือนแบบเก่าๆนะน้องทิพย์นะ
นะคะ นะคะนี่ก็เป็นภาพเปรียบเทียบเลยอย่างเมื่อก่อนที่เราขี่จักรยานทั่วไปที่ไม่ได้มีเกียร์เยอะขนาดนี้ขึ้นสะพานทีหนึ่งนี่หอบกินจริงๆนะคุณผู้ชมแต่วันนี้เราให้เลยชุดเกียร์ชิมาโน่คือถ้าใครเป็นสายจักรยานอยู่แล้วจะรู้เลยว่าชิมาโน่เป็นแบรนด์ดังมากๆและคุณภาพเขาดีจริงๆวันนี้จัดมาให้21 speed เลยนะคะ
คือปรับง่ายมากอ่ะคุณผู้ชมดูฮะนี่เลยปรับง่ายมากแล้วเขามีความ smooth มากๆเลยอ่ะผมเคยใช้แบบว่าเกียร์จากแบบ no name อะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมบอกเลยปรับไปปรับมาโซ่ขาดนะฮะอันเนี้ย
ค่ะ ใช่ก็ต้องมานั่งซ่อมกลางทางนะคะ
ฝั่งเนี้ยมี7 speed ฝั่งเนี้ยอีก3โหมดด้วยกันนะครับรวมทั้งหมดอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ21
โอ้โห
speed ดังนั้นไม่ว่าคุณอยากจะออกตัวเร็วออกตัวแรงขึ้นทางชันหรือว่า ลงเนินที่มีความลาดชันเยอะๆเนี่ยนะครับมัน support จริงๆ และที่
ค่ะ
support มากไปกว่านั้นนะครับผมชอบมากคุณผู้ชมตรงบริเวณโช้คนี่เจ๋งจริงเวลาที่คุณเกิดกรณีที่ไปตกหลุมไปเจอทางขรุขระไปเจอหินหรือว่าไปเจอรากไม้แบบนี้เคยเป็นไหมเจ็บก้นเลยอะ
ค่ะ นี่ของทิปอันนี้แชร์ประสบการณ์ตรงเลยแบบกับถนนประเทศไทยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แล้วนะ
ใช
ลง่ไปทีนึงนอกจากข้อมือจะซนแล้วมันจุกมากคุณผู้ชมไปจนถึงกระเพาะเลยและที่น่ากลัวกว่านั้นนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาปั่นออกกำลังกายวัย
<laughs> ไม่ไหว
30-40 ไปแล้วอาจจะเจ็บถึงข้อเข่าต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ใช่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะโช้คตัวนี้มันตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานและจะทำให้คุณปั่นจักรยานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับดูเฟรมเหล็กเลยอันนี้เนี่ยเป็นเฟรมเหล็กซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญเขาเคลือบกันสนิมไว้แล้วเรียบร้อยดังนั้นมันจะไม่เป็นสนิมนะฮะแล้วตอนนี้ทีมงานกระซิบมาอีกแล้วว่าสีขาวน้ำเงินออกไปอีกหนึ่งคันแล้ว
อืม ค่ะ โอ้โห ขายออกอีกแล้วนี่แค่พี่โสแตะโอ้โหคุณเป็นผู้ชายยังไงคุณฮอตมากเลยอะ
ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะฮะ
แตะปุ๊บขายออกปั๊บคุณผู้ชมค่ะนอกจากสีดำแดงที่หลายๆคนชอบแล้วอะอย่างสีขาวน้ำเงินเราว่าก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่คนชอบเหมือนกัน
ใช่เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวเบาะเขาสามารถปรับระดับได้ด้วยนอกจากความนิ่มของเบาะแล้วเนี่ยนะฮะตรงนี้บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขามีก้านนะฮะซึ่งให้คุณปรับระดับสูงต่ำได้วิธีการก็เปิดก้านลงมาแบบนี้นะครับและตรงนี้คุณก็จะเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงก็ได้เหมือนกันนะครับเอาให้เหมาะกับสรีระของคุณเลยดังนั้นปรับได้ทุกเพศทุกวัยพอปรับเสร็จแล้วก็ล็อกลงมาที่เดิมแบบนี้
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ใช่ นะคะหรือว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามี3สีนะปั่นกันเป็นครอบครัวก็ได้คุณพ่ออายกให้สีดำแดงเลยนะคะส่วนคุณแม่นะก็เป็นสีขาวน้ำเงินก็ได้ซึ่งตอนนี้ขายออกไปหลายสิบคันแล้วคุณผู้ชมหรือจะเป็นสีเหลืองอย่างที่ทิพย์ชอบนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าจักรยานเสือภูเขาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฮิตแค่คุณผู้ชายนะเดี๋ยวนี้สาวๆเขาก็ฮิตกันเพราะว่าเป็นเทรนด์มากคุณผู้ชมใครที่ปั่นจักรยานเฮ้ยมันดูเท่ดูคูลจริงๆนะพี่โส
ง่ายจริง คือต่อให้คุณไปปั่นกับแก๊งนักปั่นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะว่าไม่อายใคร่ว่าจักรยานเนี่ยครับเสือภูเขาจากทอเนี่ยนะฮะมันดีไซน์มันสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยแหมฉันอยากได้จักรยานสักคันหนึ่งแต่ว่าไม่อยากจะไปซื้อแบบเป็นหมื่นบางรุ่นเนี่ยเป็นแสนเลยนะคุณผู้ชม่นะฮะมันเปลืองเกินไปวันนี้จัดให้
ใช ใช
3,990 บาทคุ้มจริงๆโทรหาเราตอนนี้เลยนะฮะ1618นะครับแล้วก็ของแถมจัดเต็มด้วยนะฮะน้องทิพย์ฮะ
ถูกต้องนะคะของแถมรวมมูลค่าแล้ว 2,000 กว่าบาทไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะคะเรามีชุดไฟที่ติดได้ทั้งหน้าหลังเวลาขับกลางคืนก็จะได้ปลอดภัยด้วยหรือว่าสะดวกกว่านั้นค่ะเรามีตัวสูบลมนะคะหรือว่าสูบลมยางแบบพกพาแล้วก็มีกระติกน้ำแถมให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งปกติแล้วทอของเราเนี่ย 9,900 บาทแต่วันนี้ลดกันไปกว่า 50% คุณจ่ายแค่ 3,990 บาทแถมของแถมอีก 2,000 กว่าบาทเฮ้ยมันคุ้มขนาดนี้ไม่โทรไม่ได้แล้ว 1618 นะคะ
จักรยานเสือภูเขาจากทอนะครับให้คุณได้ไปทุกที่เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือว่าทางเรียบนะครับเขา support กันหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของโช้คนะครับซึ่งสามารถรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะน้องทิพย์
ใช่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปปั่นทางเรียบหรือว่าทางขรุขระเจอหลุม ไม่ต้องกลัวเลยว่าข้อเข่าคุณจะเจ็บ คุณจะเจ็บข้อมือหรือเปล่า เพราะว่าโช้คของเรามาเป็นอย่างดีนะคะ แต่ที่พีคกว่านั้นคุณผู้ชมคะชุดเกียร์ค่ะ จากแบรนด์ชิมาโน่ปรับได้ 21 speed นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในวงการนักปั่นแบรนด์ชิมาโน่จากประเทศญี่ปุ่นหลายๆคนให้การยอมรับ และเป็นอันดับหนึ่งในใจอยู่แล้วว่าเกียร์เขาดีจริง ๆ เกียร์แน่นปรับง่ายนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือว่าทางเรียบก็ตามเนี่ยนะครับทั้งตัวโช้คเองนะครับรวมไปถึงเกียร์จากชิมาโน่จะสามารถให้คุณเนี่ยนะฮะปั่นได้ง่ายขึ้นเลยครับ
แล้ววันนี้ขอเอาใจคนรักจักรยานเสือภูเขาค่ะ ปั่นจักรยาน Thor ของเราไปไหนไปกันพร้อมลุยทุกที่ คุณภาพสูงราคาเกินคุ้มจริง ๆ ค่ะ
และชุดเกียร์ที่ใครๆเห็นจะต้องชื่นชอบนะฮะนั่นก็คือชิมาโน่ 21 speed นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับแน่นปรับง่ายไวแล้วก็ไม่ติดขัดด้วยนะครับที่สำคัญโครงเหล็กเนี่ยนะฮะแข็งแรงทนทานมากไม่เป็นสนิมด้วยครับ
ใช่แล้วแล้วก็เป็นแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ แต่วันนี้มีให้เลือกถึง 3 สี จะซื้อ 3 คันปั่นเป็นครอบครัวก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำแดง สีเหลืองแล้วก็สีขาวฟ้า ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยแยกกันไปเลย อย่างคุณพ่อสีดำแดงก็ได้ คุณแม่สีขาวฟ้า คุณลูกสีเหลืองนะคะ
และสำหรับวันนี้ราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับจักรยานเสือภูเขาจากทอนะฮะมาพร้อมกับของแถมมากมายเลยนะฮะซึ่งของแถมอย่างเดียวราคา 2,240 บาท
อืม
ซึ่งเราให้คุณฟรีเลยทั้งเซ็ตนะครับปกติราคา
ค่ะ
9,900 บาทนะฮะสำหรับจักรยานเสือภูเขาจากทอนะฮะวันนี้พิเศษครับดูดีๆเลยคุณผู้ชม 3,990 บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโทรหาเราตอนนี้อย่ารอฮะที่ 1618 ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้เทรนด์การปั่นจักรยานเนี่ยมาแรงมากๆ ไม่ว่าคุณจะปั่นออกกำลังกาย หรือว่าปั่นไปทำงานใส่เสื้อผ้าสบายๆแบบในแบบของเราก็ได
นี่ไงอยากจะสบายๆโฉบเฉี่ยวในแต่ละวันก็ได้เหมือนกันแต่ที่อยากเท่ไงรู้สึกเหมือนเป็นนายแบบเลยนะฮะเพราะว่าจักรยานทอเนี่ยนะครับสวยจริงๆและมันเท่จริงๆสีดำแดงนี่ผมชอบมากแล้วก็ตอนนี้มีจอดไว้ที่บ้านแล้วเรียบร้อย1คัน
้ เนาะ อืม ค่ะ โอ้โห
นะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมสีดำแดงหนุ่มๆชอบ เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะ ขายไปกว่า 30 คันแล้ว และย้ำอีกครั้งหนึ่งรายการของเรามีแค่100 คันคละสีเท่านั้น ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้รีบโทรมานะคะ 1618 3,990 บาท แถมของแถมให้อีก 2,000 กว่าบาทคุ้มกว่านี้มีแค่ 1618 ที่เดียวเท่านั้นนะ
ปกติผมเห็นนะฮะจักรยานเสือภูเขาทั่วไปเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นนะฮะต่อให้จัดโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆของทงของแถมอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
5,000 เท่าที่ผมเคยเห็นนะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้
ใช่
3,990 บาท แล้วยังไม่พอเรายังแต่งชุดเกียร์ให้เป็นแบรนด์ดังจากชิมาโน่คุณผู้ชมดูตรงนี้
ค่ะ โอ้โฮ
นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เห็นเลยว่าเป็นชิมาโน่นะฮะทั้งหมด 21 speed ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ล้อจานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่เลยเกียร์มี 7 ระดับด้วยกันนะฮะด้านหน้ามาเลยอีก
อืม
3 โหมดนะฮะรวมกันเนี่ยเป็น 21 speed นี่คุณผู้ชมครับบอกเลยนะว่าใครๆเห็นแบรนด์ชิมาโน่แบบนี้ วิ่งเข้าใส่กระโดดเข้าหาเลย
จริง เพราะว่าเป็นแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าถ้าเป็นจักรยานทั่วไปไม่ได้มีเฟืองหรือว่ามีเกียร์อะไรมาก เหมือนกันเลยเวลาเราปั่นขึ้นทางลาดทางชันขึ้นสะพาน คือปั่นไม่ไหวจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเกียร์สำคัญมากที่จะช่วยมาทุ่นแรงของเรานะคะ
ครับ
ให้ปั่นจักรยานหรือว่าออกกำลังกายของเราเนี่ยได้สบายมากขึ้น
แล้วต่อให้คุณเนี่ยเคยติดพวกเกียร์แบบนี้เต็มที่ผมก็เจอ7 speed
ค่ะ
14 speed แล้วยังไม่พอนะน้องทิพย์นะฮะความ smooth ของการปรับมันไม่ได้จริงๆคือเวลาปรับเนี่ยการทำงานของเกียร์เนี่ยโซ่เขาก็จะเปลี่ยนเพลาใช่ไหมคุณผู้ชมครับและกว่าจะเปลี่ยนเพลาเนี่ยโอ้โหเราปั่นไปกลึกกลักกลึกกลักกลึกกลักแต่เนี้ยไม่เลยเขา
อืม ค่ะ อืม
smooth มากๆเลยฝั่งนี้เนี่ยมี7ระดับด้วยกันฝั่งนี้อีก3โหมดนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย7คูณ3เป็น21
ค่ะ
speed
โอ้โฮ
ชิมาโน่จากญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยนะ ถ้าคุณแบบเป็นสาย adventure หน่อยอยากปั่นเร็วๆ ขึ้นเหนือลงใต้ ก็สะดวกมากๆ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเรื่องการกระแทกเลยนะคะพี่โส
ใช่เพราะว่าเขามีโช้คตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าผมเขย่าให้ดูเลยนะครับดังนั้นคุณลองนึกสภาพดูถนนเมืองไทย <laughs> เป็นยังไงถนนเมืองไทยมันไม่ได้แบบว่าเรียบตลอดอ่ะมันมีการซ่อมกันตลอดมีหลุมมีบ่อตลอดแล้วถ้าคุณขับไปตกหลุมอ่ะผมเคยเนี่ยข้อมือแบบซ้นเลยนะ
อืม จริง เจ็บมาก
เจ็บเลย
นะคะอย่างตัวเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเราก็ว่าเราขับเบาแล้วนะ แต่ไปกระแทกหลุมทีนึงคุณผู้ชมหลุมมันลึกมาก
ไม่อยากนึกภาพ
คือหนูจุกไปเลยอะค่ะแล้วก็เจ็บข้อมือด้วยนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหวนะครับดังนั้นเนี่ยคุณเลือกจักรยานเนี่ยนะครับขอให้มีโช้คไว้ก่อนอันนี้ดีมากๆเลยแล้วปกติโช้คพวกนี้ราคาผมเคยเห็นนะ
อืม
7,000 กว่าบาท 8,000 กว่าบาทแต่เนี่ย
อืม
3,990 บาทเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จะออกไปกี่คันเพราะว่าแค่100
ใช่
คันต่อ1รายการเท่านั้นเลยนะครับแล้วเฟรมเหล็กนี่คุณผู้ชมแข็งแรงจริงเนี่ยให้ดูเลยว่ามีความแข็งแรงมากนะครับนอกจากความสวยที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแล้วนะครับยังมีความแข็งแรงทนทานเขากันสนิมด้วย
อืม นี้เรารับประกันด้วย
รับประกัน 1 ปีนะคุณผู้ชมนะฮะถ้าขึ้นสนิมเนี่ยเราเปลี่ยนให้ฟรีเลยเพราะเรามั่นใจไงว่าไม่เป็นสนิมแน่นอน
ใช่ นะคะ เพราะว่าปกติจักรยานซื้อมาเนี่ยก็อยู่กับเราเป็น 10 ปีนะ จนกว่าเราจะแบบโอ้ยกให้หลานข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่นานขนาดไหนคุณผู้ชมเรื่องความแข็งแรงเราก็ต้องยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่งนะซื้อมาเป็นส่นิมก็ไม่คุ้มแต่วันนี้คุณผู้ชม
<laughs> ใช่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  ใช
3,990 บาทคุณภาพครบขนาดนี้ที่ 1618 ที่เดียวเท่านั้นกับจักรยาน Thor ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่เลยนะครับ แล้วต้องบอกเลยนะต้องทิพย์เคยเป็นป่ะว่าปั่นจักรยานไปแล้วรู้สึกปวดหลังอ่ะแต่ว่าถ้าปั่นเสือภูเขาจากทอมันจะไม่ปวดหลังไงเพราะว่าตรงบริเวณเบาะเนี่ยนะครับเขาสามารถปรับขึ้นลงได้นอกจากความนิ่มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเขามีก้านให้คุณปรับระดับได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เปิดออกมาแบบนี้นะครับแล้วคุณก็เลื่อนขึ้น หรือเลื่อนลงก็ได้ตามสรีระของคุณเลย
โอ้ยง่ายมากเลยนะ
แล้วมันจะไม่ปวดหลังคุณผู้ชมมันจะไม่ปวดหลั่งแล้วคุณก็ล็อกแบบนี้นี่ไงเป็นชุดแต่งที่เราจัดให้แบบเต็มๆเลยนะฮะเสือภูเขาจากทอนะครับ 1618นะฮะ
ใช โอ้โห
3,990 บาทคุ้มจริงๆ
นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามี3สีให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นสีดำแดงหรือจะเป็นสีเหลืองสดใสแบบนี้นะคะมาคู่กับสีขาวฟ้าหรือว่าสีขาวน้ำเงินตามแบบตามไลฟ์สไตล์ที่คุณชื่นชอบเลยแต่ว่าโดยส่วนตัวสำหรับทิปนะทิปชอบสีเหลืองมากคุณผู้ชมเพราะว่านานๆทีเราจะเห็นจักรยานที่มีสีสันสดใสแบบนี้ปั่นไปที่ไหนใครก็มองนะคะแล้วเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทรนด์การปั่นจักรยานซื้อภูเขามาแรงมากคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ว่าขับออกไปซื้อตลาดหน้าบ้านอันนี้ก็ work เพราะว่าปกติถ้าซื้อจักรยานทั่วไปเกียร์ไม่มีปั่นไปก็เหนื่อยนะกว่าจะถึงตลาดแต่วันนี้คุณผู้ชมเกียร์แน่นมาก21
อืม
speed ปรับได้เลยถึงไวมากๆนะคะ
คือต้องบอกเลยนะครับว่าแม่บ้านยุคก่อนที่ปั่นจักรยานแม่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาตกยุคตกเทรนกันไปแล้วนะฮะเพราะว่าเขาเลือกใช้จักรยานเสือภูเขาแบบนี้คือมันปั่นง่ายกว่าปั่นสบายกว่าและที่สำคัญเวลาคุณปั่นไปไหนต่อไหนเนี่ยไม่ต้องอายใครนะฮะเนื่องจากว่าสีสันสดใสอย่างผมเนี่ยนะครับตอนนี้ที่บ้านมีแล้วดำแดงแต่เห็นน้องทิพย์ขึ้นไปขี่บนสีเหลืองเนี่ยผมอยากได้แล้วนะ
ใช่ ใช่ ค่ะ สีเหลือง อยากได้ขนาดนี้
เริ่มอยากจะสั่งสีเหลืองแล้วนะ
ก็ต้องสั่งสิคะเพราะว่าแค่เราขึ้นไปปั่นให้ดูสำหรับสีเหลืองตอนนี้ขายไปแล้วกว่า10คันคุณผู้ชมค่ะอย่ารอช้าตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วเพราะว่าในรายการของเรามีแค่100คัน100เซตเท่านั้นนะคะราคาพิเศษค่ะสำหรับจักรยานเสือภูเขาโทรของเราปกติแล้ว 9,900 บาทนะคะแต่วันนี้ลดกันไปกว่า 50% คุณผู้ชมจ่ายแค่ 3,990 บาทและมีของแถมให้อีกนะคะรวมมูลค่าแล้วกว่า 2,240 บาทไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะคะชุดไฟติดหน้าหลังแล้วก็มีตัวสูบลมยางแบบพกพาและมีกระติกน้ำให้ด้วยค่ะรีบโทรมาเลยนะคะ1618ค่ะ
จักรยานเสือภูเขาจากทอนะครับซึ่งวันนี้ 1618 นำเสนอในราคาเพียงแค่ 3,990 บาท คือมันพาคุณไปได้ทุกที่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบนะครับหรือว่าทางขรุขระใครอยากออกกำลังกายในการปั่นจักรยานแบบเส้นทางธรรมชาติเนี่ยมันเหมาะมาก เพราะว่าเขามีโช้คซึ่งสามารถรองรับแรงกระแทกได้ดี ตกหลุมตกบ่อ ไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราเลยก็คือเรื่องของชุดเกียร์จากชิมาโน่ซึ่งเป็นแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะคะ ปรับได้ถึง 21 speed ซึ่งบอกได้เลยว่าปกติแล้วอย่างชิมาโน่หรือว่าเกียร์ดีๆ จะมีในราคาแพงๆเท่านั้น แต่วันนี้คุณผู้ชม เรามีทั้งชุดเกียร์ที่แน่น ปรับง่ายนะคะ ไม่ติดขัด แล้วก็ยังมีโช้ครองรับประกันกระแทกขนาดนี้คุณผู้ชมราคาถูกมาก 3,990 บาทเท่านั้นค่ะ
คือเป็นจักรยานที่เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่นะครับแล้วก็มือโปรนะฮะวันนี้แนะนำไม่อยากให้พลาดนะครับเสือภูเขาจากทอครับ
แล้ววันนี้มาเทรนด์ฮิตติดกระแสในการปั่นจักรยานจากทอของเรานะคะ ไปไหนไปกันพร้อมลุยทุกที่ขึ้นเหนือลงใต้ได้หมด และที่สำคัญคุณภาพสูงราคาเกินคุ้มมากๆเลยค่ะ
ไม่อยากจะให้คุณผู้ชมพลาดนะครับเพราะว่าชุดแต่งของเรานะครับเราจัดให้เลยกับชุดเกียร์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นชิโมโน่นะฮะ 21 speed ด้วยกันนะครับมีความแน่นปรับง่ายไวนะครับแล้วก็ไม่ติดขัดด้วยนะฮะลื่นปื้ดเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงโครงเหล็กเนี่ยนะฮะมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมเพราะเรารับประกัน 1 ปีครับ
ใช่แล้วนะคะ และที่สำคัญมี 3 สีให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำแดง ซึ่งตอนนี้ขายไปกว่าเกิน 50 คันแล้วคุณผู้ชม มีสีเหลืองที่สดใสที่ทิพชอบมาก แล้วก็สีขาวฟ้าตามไลฟ์สไตล์ที่คุณชื่นชอบ เลือก 3 สีแบบนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะคะ 1618ค่ะ
เพราะวันนี้ราคาโปรโมชั่นแรงจริงๆนะครับผมสำหรับเสือภูเขาจากทอนะฮะคุ้มสุดๆปกติราคา 9,900 บาทวันนี้เราหั่นลงเหลือเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นเองยังไม่พอนะครับของแถมจัดเต็มเลยนะฮะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วย support ในการขับขี่ของคุณนะครับกับจักรยานไปได้ทุกที่รวมมูลค่าเนี่ยนะฮะ 2,240 บาทแต่เราให้คุณฟรีอย่ารอนะฮะโทรหาเราตอนนี้ที่ 1618 ครับ
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ เดี๋ยวนี้มองไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านเรา หรือว่าขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นคนเนี่ยขี่จักรยานกันเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ดีมากนอกจากออกกำลังกายแล้ว
ใช่
คุณจะปั่นไปทำงานก็ได้ ใส่ชุดสบายๆใส่ชุดทำงานเหมือนนายแบบของเรายังได้เลย
ได้เลยหรือว่าจะใส่ชุดจัดเต็มแบบนี้ออกทริปกับเพื่อนๆก็ได้เลยเพราะว่าด้วยสีสันได้รูปร่างนะฮะตัวโครงเหล็กก็ดีนะครับแล้วก็ชุดแต่งจากชิโมโน่ก็ดีเนี่ยนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมปั่นไปไหนไม่อายใครเซตนี้คุณไปออกทริปกับเพื่อนที่เขาเป็นมืออาชีพก็ไม่อายใครเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ ไม่อายใครแล้วในมุมสาวๆนะ จริงๆ นอกจากเรื่องของการออกกำลังกาย อย่างถ้าไปฟิตเนสเราก็อาจจะแบบขี้เกียจใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราแบบเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงอ่ะปั่นจักรยานรอบบ้าน
เบื่อ
รอบหมู่บ้านนะคะก็มีติดบ้านเอาไว้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าแค่สาวๆหรือผู้หญิงแบบว่าวัยทำงานนะคุณแม่บ้านเขาใช้จักรยานเสือภูเขาเนี้ยปั่นไปซื้อของที่ตลาดได้ด้วยนะ
ครับ รู้ไหมว่าทำไมเขาใช้แบบนั้นกันเพราะว่ามันปั่นง่ายนะฮะชุดเกียร์เนี่ยนะครับ21
ทำไมคะ
speed จากชิมาโน่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าจานด้านหลังเนี่ยนะครับมี 7 ระดับด้วยกันนะฮะไล่มาด้านหน้านะครับมีถึง 3 โหมดด้วยกันนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ support ในการปั่นขึ้นเขาลงห้วยออกตัวอยากจะเร็วอยากจะอืดอยากจะหนืดหรือว่าอยากจะ speed ได้หมดเลย 21 speed นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับเกียร์ทั่วๆไปน้องทิพย์ครับโซ่ขาดหมดเลยนะพี่เคยมี
ถูกต้องนะคะแล้วก็ปั่นแล้วเหนื่อยด้วยจนทำให้เราไม่อยากจะปั่นเลยนะคะแต่พอมีเกียร์คุณผู้ชมช่วยเราในการทุ่นแรงได้ดีมากเลยอะไม่ว่าคุณจะขับขึ้นสะพานนะไปตลาดทีนึงก็ต้องผ่านสะพานอยู่แล้วเหนื่อยอะ
ใช่ คือขึ้นสะพานเนี่ยเคยเป็นนะเวลาใช้ชุดเกียร์แบบ no name อ่ะพี่เคยเปลี่ยนแล้วก็ตัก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 เฮ้ยปั่นไม่ได้ที่ปั่นอีกเฮ้ยตัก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 คือปรับไม่ได้จริงๆอ่ะแต่วันนี้ชิมาโน่เนี่ยคุณผู้ชมครับ21
อ๋อ ใช่
speed นะฮะทั้งหมดเลยเนี่ยฝั่งเนี้ย7ฝั่งเนี้ย3รวมกันคูณไปเลยนะฮะ3คูณ7 21 speed แล้วยังไม่พอนะครับตัวโช้คซึ่งบอกเลยนะฮะว่าไม่ใช่ขาตะเกียบธรรมดานะฮะปกติคุณจะเห็นเป็นขาตะเกียบทั่วไปนะแต่เนี่ยจักรยานเสือภูเขาจากทอเขาจัดเป็นโช้คให้แบบนี้เลยแล้วก็ขยมดูเห็นไหมฮะเวลาคุณไปเจอหลุมเจอบ่อโอ้โหผมบอกเลยนะว่าหลายหมู่บ้าน
โอ้โห ค่ะ
<laughs> ถนนไม่ค่อยเรียบนะฮะดังนั้นโช้คเนี่ยจะช่วย
ไม่เรียบค่ะ
support รับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องนะคะอย่างถ้าคุณเจอหลุมอย่างประสบการณ์ส่วนตัวนะคะเคยปั่นจักรยานไปลงหลุมทีนึงโอ้โหเจ็บสะเทือนไปถึงหัวเลยสะเทือนจริงๆคุณผู้ชมมันทั้งจุกนะแล้วก็เจ็บข้อมือแต่ที่อันตรายกว่านั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาปั่นออกกำลังกายเล่นๆกันในหมู่บ้านแบบนี้ไปเจอหลุมทีนึงอาจจะทำให้เขาเนี่ยเจ็บข้อเข่าต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้นะคะ
สถาน แล้วคุณผู้ชมเคยเป็นเหมือนผมไหมว่าซื้อจักรยานไปคันหนึ่งเฮ้ยแป๊บเดียวสนิมขึ้นแล้ว
จริง
ไม่ชอบเลยอ่ะแต่อันเนี้ยเขาเคลือบกันสนิมคุณผู้ชมครับตัวเฟรมก็เป็นเฟรมเหล็กด้วยมีความแข็งแรงทนทานเนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะสีสันสดใสแล้วยังมีความแข็งแรงทนทานดีไซน์เนี่ยดูทันสมัยมากๆเลยนะฮะแล้วก็เคลือบกันสนิมรับประกัน1
ใช่ ใช่ค่ะ
ปี
โอ้โหแต่เดี๋ยวนะแค่พี่เคาะแค่จับแค่เนี้ยคุณผู้ชมคายออกแล้วนี่พี่เป็นแบบหนุ่มฮอตหรือเปล่า
ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะฮะที่รู้สึกว่าโอ้โหผมจับอะไรนี่ก็ดูเป็นเงินเป็นทองนะฮะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้คุณปวดหลังนะครับเพราะว่าจักรยานเสือภูเขาจากทอเนี่ยนะครับเขารองรับนะครับในทุกๆระดับเลยซึ่งสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะฮะสำหรับตัวเบาะนั่นเองนะครับและน้องทิพย์โอ้โหขี่อยู่สีเหลืองสวยมาก
ใช่แล้ว เท่ป้าเราว่าแบบพอผู้หญิงมาเจอจักรยานเท่ๆอย่างทองเงี้ยดูสวยดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยแล้ววันนี้มีให้เลือก3สีนะคุณผู้ชมอย่างที่ทิพย์ชอบมากเป็นพิเศษก็คือสีเหลืองนานๆทีเราจะเห็นแบบสีสดใสออกมาแบบนี้ให้เราได้ปั่นกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมนอกจากสาวๆที่ชอบแล้วนะคะเด็กๆก็น่าจะถูกใจซื้อกันไปปั่นเป็นครอบครัวทั้ง3คัน3สีแล้วมีของแถมด้วยอันนี้ว่าถูกแล้ว 3,990 บาทแต่คุณผู้ชมคะของแถมค่ะไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะคะทำให้มือเราไม่ด้านแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ
ครับ
มีกระติกน้ำมีโซ่ล็อกจักรยานนะคะมีไฟกระพริบติดหน้าหลังให้แล้วก็มีนะคะเครื่องสูบลมยางแบบพกพาด้วย
ใช่แล้ววันนี้ราคาดีมากคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยนะฮะเขาขายกันอยู่ 9,900 นะคุณผู้ชม แต่วันนี้ 1618 Home Shopping อย่างเราทำได้ครับ ราคาเหลือเพียงแค่ 3,990 บาทนะคุณผู้ชมนะ ฟังไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ
3,990 นะฮะ แล้วก็ของแถมรวมมูลค่า 2,240 อันนี้เราให้ฟรีนะฮะ
ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณไม่อยากตกเทรนด์แล้วยังเป็นของดีของถูกขนาดนี้ รีบโทรมาที่ 1618 นะคะ แต่วันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วรีบโทรมาเลยนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ